สันธนะช้ำใจตู้ห่าวไม่มีโอกาสพูดซัดหากพิสูจน์แล้วไม่ผิดชูวิทย์ต้องรับผิดชอบท้าน็อตกองสลากพลัสวางเงิน200 ล้านบาทหากหาคนนำเอกสารด้านการเงินของบริษัทมาได้ให้มอบเงินให้ตัวเองนายสันธนะแฉธุรกิจนายชูวิทย์ตกแต่งบัญชีเลี่ยงภาษีโชว์ภาพอดีตผู้บัญชาการทหารบกร่วมงานแต่งลูกชายนายชูวิทย์ชี้น่าจะอยู่เบื้องหลังเชื่อว่าวาทกรรมกล่าวหาตนขายชาติเป็นปฏิบัติการ I.O. ท้าน็อตวางเงิน200 ล้านบาทไปออกรายการทีวีร่วมกันไหมหากหาคนนำเอกสารด้านการเงินของบริษัทมาได้ให้มอบเงินให้ตนในเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 7 ธันวาคม 2565 ที่โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์เพลินจิตห้องชิดลม 2 ถนนวิทยุนายสันธนะประยูรรัตน์ตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงกรณีการแจ้งความดำเนินคดีกับนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์พร้อมพวกนายสันธนะกล่าวว่าตั้งแต่ปี 2543 บัญชีงบดุลของบริษัทนายชูวิทย์มีภาวะขาดทุนมาตลอดโดยตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการตกแต่งบัญชีเพื่อหลบเลี่ยงการจ่ายภาษีหรือไม่อีกทั้งการปล่อยให้กรรมการบริษัทมากู้ยืมเงินบริษัทประมาณกว่า 400 ล้านบาททั้งที่มีภาวะขาดทุนนั้นเป็นไปได้อย่างไรนอกจากนี้ยังนำโฉนดที่ดินของ3บริษัทมาแสดงเพื่อยืนยันว่าบริษัทดังกล่าวเป็นของนายชูวิทย์จริงโดยจะนำเอกสารทั้งหมดไปยื่นต่อกรมสรรพากรให้ดำเนินการตรวจสอบบริษัทนายชูวิทย์นายสันธนะเปิดเผยว่าส่วนตัวเคยเข้าไปร่วมทำธุรกิจกับนายชูวิทย์จึงทราบข้อมูลมาพอสมควรและที่ผ่านมานายชูวิทย์ก็เคยมีปัญหาความขัดแย้งกับนักธุรกิจที่อาบอบนวดด้วยกันมาก่อนเช่นเดียวกันโดยนายสันธนะยืนยันว่าจะเดินหน้าเอาผิดนายชูวิทย์แน่นอนล่าสุดร้องทุกข์กล่าวโทษกับนายชูวิทย์ไปแล้วถึง9คดีคดีแรกเริ่มตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกายนในข้อหาโรงแรมเดอะเดวิดมั่วสุมยาเสพติดและเปิดสถานบันเทิงเกินเวลาที่กำหนดพื้นที่สน.ทองหล่อคดีที่ 2 วันที่ 7 พฤศจิกายนพื้นที่สน.ลุมพินีข้อหาพูดพาดพิงให้เสียหายดูหมิ่นด้วยการโฆษณากรณีนายทอมเครือโสพลพูดถึงนายชูวิทย์และมีการพาดพิงมาถึงนายสันธนะในช่อง YouTube ตัวเองคดีที่ 3 วันที่ 8 พฤศจิกายนที่นายชูวิทย์ออกมาแถลงข่าวและชี้สุนัขพร้อมเรียกชื่อตนแจ้งความข้อหาดูหมิ่นโดยการโฆษณาและหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาพื้นที่สน.ทองหล่อคดีที่ 4 วันที่ 9 พฤศจิกายนแจ้งความ 3 กรรมในพื้นที่สน.ทองหล่อกรรมที่ 1 เอาผิดในข้อหาดูหมิ่นซึ่งหน้าโดยการโฆษณากรณีเผชิญหน้ามีปากเสียงกันและนายชูวิทย์ท้าชกต่อยที่หน้าสน.ทองหล่อกรรมที่ 2 กรณีนายชูวิทย์โทรศัพท์หาพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งพูดพาดพิงตนโดยใช้คำว่าสันขวาน กรรมที่ 3 กรณีนายชูวิทย์โพสต์พาดพิงว่าตนเองมีส่วนเกี่ยวข้องในการเรียกเก็บเงินค่าที่จอดรถตลาดใหม่ดอนเมืองในข้อหาหมิ่นประมาทพื้นที่สน.ทองหล่อส่วนคดีที่ 7 วันที่ 3 ธันวาคมในพื้นที่สน.ลุมพินีซึ่งตนมาดูคลิปย้อนหลังเมื่อครั้งเผชิญหน้ากับนายชูวิทย์ที่รัฐสภาจึงมาแจ้งความในข้อหาดูหมิ่นด้วยการโฆษณาคดีที่ 8 วันที่ 6 ธันวาคมตนไปร้องเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรกรณีที่นายชูวิทย์เข้าไปก่อความวุ่นวายและบุกรุกเขตหวงห้ามบริเวณรัฐสภาและคดีที่ 9 ในวันเดียวกันตนได้ไปร้องปปง.กรณีที่นายชูวิทย์เอาข้อมูลธุรกรรมการเงินของนายตู้ห่าวไปให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.
ซึ่งตนมองว่าหลักฐานนี้เป็นข้อมูลลับและไม่ใช่หน้าที่ของนายชูวิทย์อย่างไรก็ตามทั้งหมด 9 คดีที่แจ้งไปนั้นจะรอดูความชัดเจนในช่วงบ่ายอีกครั้งหนึ่งแต่เบื้องต้นตั้งข้อสังเกตว่าการที่นายชูวิทย์ไปมอบบาริเออร์ให้กับสน.ทองหล่อนั้นตนเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมทางกฎหมายเนื่องจากตนมีคดีความกับนายชูวิทย์อยู่ที่นั่นนอกจากนี้นายสันธนะยังโชว์ภาพของอดีตผู้บัญชาการทหารบกที่ไปร่วมงานแต่งงานลูกชายของนายชูวิทย์โดยตั้งข้อสังเกตถึงความใกล้ชิดสนิทสนมกันซึ่งสันนิษฐานว่าบุคคลในภาพนั้นน่าจะอยู่เบื้องหลังนายชูวิทย์หรือไม่เนื่องจากกระแสสังคมที่มีการสร้างวาทกรรมให้ตนเป็นคนขายชาติซึ่งเชื่อว่าเป็นปฏิบัติการ I.O. การเคลื่อนไหวของนายชูวิทย์มีเจตนาแอบแฝงด้วยการขับเคลื่อนทางการเมืองซึ่งวัตถุประสงค์ทางการเมืองถือว่าสำเร็จแล้วจึงเชื่อว่าการเคลื่อนไหวของนายชูวิทย์น่าจะค่อยๆยุติลงสำหรับกรณีของนายตู้ห่าวนั้นตนได้ประสานกับทนายความส่วนตัวของเขาตลอดทราบมาว่ายังไม่มีการยื่นประกันตัวซึ่งตนรู้สึกช้ำใจมากเพราะเขาไม่ได้มีโอกาสออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยจึงอยากจะฝากบอกว่าหากตู้ห่าวมีโอกาสได้ออกมาชี้แจงแล้วเรื่องทั้งหมดไม่เป็นความจริงนายชูวิทย์จะต้องเป็นคนรับผิดชอบ ส่วนกรณีของนายน็อตกองสลากพลัสออกมาแถลงข่าวเมื่อวานว่านายสันธนะไม่มีอำนาจใดๆในการไปตรวจสอบบริษัทของตนนั้นนายสันธนะชี้แจงว่าตนมีอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ที่ให้สิทธิพลเมืองในการตรวจสอบความผิดปกติหรือความไม่ชอบมาพากลได้และพร้อมโชว์เอกสารทางการเงินของบริษัทกองสลากพลัสโดยระบุว่าเป็นการดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์กรมธุรกิจการค้าภายในโดยฝากบอกว่าอย่ามัวแต่เล่น TikTok ให้รู้จักอ่านข้อมูลทางกฎหมายด้วยและท้าให้น็อตนำเงิน200 ล้านบาทมาวางเป็นกองกลางและไปออกรายการทีวีร่วมกันหากหาคนนำเอกสารด้านการเงินของบริษัทมาได้ให้มอบเงินให้ตน200 ล้านบาทสืบจากข่าวรายงาน